สาวลาวปิ้งเป็ดพี่น้องทุกคนงามเลยเป็นโซนของครอครัวนะที่เพิ่นเตรียมอาหารคือปิ้งเป็ดเนาะผู้บ่าวก็รอเนาะเจ้าสาวก็สวยว้มาอยู่งานมนเกิดของกสาวเลยอกะเบียร์ลาวเบียร์คนเราคนจริงใจหมู่มาหอกมุนเนี่ยหมู่มา บ่เมาอีกหนึงจะมีกับแก้มลายย่างก็คือปิ้งเพชรประกาศเด็ดแปลงเดี๋ยวทีพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งวันนี้มางานมันเกิดลูกสาวเนาะพี่น้องบ่อเลือกมันงานมางานมันเกิดลูกสาวเจอไปกูดูในดวงนี้จะไม่ทราบสัตว์กันแล้วเชื่อคุยดีเดียวเลยจริงใส่กุ้ยดูเมา day to you big bad big day to you day to you